สวัสดีครับ ผมเสี่ยหล้ามารวยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการทำธุรกิจประกันภัย ศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ท่าน เปิดโค้ด PA ประกันชีวิต 200 บาท ท่านก็มีสิทธิ์ ทำธุรกิจประกันภัย ได้นะครับ สิทธิประโยชน์ ของ ท่านที่สมัครมาเป็นสมาชิกได้อะไรบ้าง 1. PA ประกันชีวิต 100,000 บาท 2. ท่านสามารถ ซื้อพรบและประกัน ภาคสมัครใจได้ในราคาหักส่วนลดตลอดชีพ 3. ท่านสามารถทำเป็นธุรกิจด้วยการขยายตลาด ได้ ด้วยการ ไปสอบบัตรนายหน้า แล้วท่านก็สามารถทำธุรกิจประกันภัยได้โดยง่าย และไม่ต้องใช้ คนค้ำ หรือเงินค้ำท่านก็มีสิทธิ์ ขายประกันภัยได้ ถึง 36 บริษัท ง่ายๆแค่นี้ ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมทีมกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ